สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ มาล้างผักเลยค่ะ มาล้างผักหั่นผักนำกันค่ะ ล้างผักไว้เฮ็ดลาบด้วยค่ะ ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง ล้างไว้เฮ็ดลาบ มีผักหลายอย่างอยู่ ล้างไว้ก่อน ไว้ถ้าหั่นเนาะ โหระพา โหระพา ต้นหอมผักชี ไม่มีสะระแหน่อย่างเดียวค่ะ ล้างให้สะอาด เดี๋ยวไว้เฮ็ดลาบค่ะพี่น้อง ป้าใจดีเพิ่นให้เนื้อหมูมาครึ่งกิโล เอ้ย มาให้มากิโลหนึ่ง หมูสับ เฮ็ดลาบกินแซ่บๆค่ะพี่น้อง ผักกะหล่ำก็มีเด้อค่ะ ผักกะหล่ำ กะหล่ำก็มีนะคะ กะหล่ำ หอมล้างก่อน เดี๋ยวจะล้างอีกสักน้ำพี่น้องให้มันสะอาด ล้างอีกสักน้ำก่อน ล้างผักไว้ทำลาบหมูจ้า พี่น้องจ๋า ล้างผักไว้ทำลาบหมูนะคะ โหระพาสวยสวย ผักชีฝรั่งต้นหอม ผักชีไทย เดี๋ยวยายไก่ก็จะหั่น หั่นต้นหอมผักชี หั่นมะนาวไว้ทำลาบจ้าพี่น้อง มากินลาบนำกันค่ะพี่น้อง มันแซ่บเลยค่ะ ป้าใจดีแกให้หมูมาเป็นกิโลเลย อันนี้หอม ยายไก่ก็จะซอยนะจ๊ะ ยายไก่ก็จะซอยทำลาบหมู เฮ็ดบ่ยากดอกค่ะพี่น้อง ลาบหมูเฮ็ดง่าย หมูก็รวนไว้แล้ว ต้องขอบคุณป้าใจดีนะคะ ให้หมูมาเป็นกิโลเลย ทำลาบ กินไม่หมดหรอก จะไว้เผื่อน้องหมาน้องแมวด้วย ขยำให้น้องหมาน้องแมวกิน บางทีเขากินไก่ทุกวันเขาก็เบื่อ เขากินตับทุกวันเขาก็เบื่อ ขอบคุณป้าใจดีนะคะ ที่ให้เนื้อหมูมาเป็นกิโลเลย ยายไก่ก็จัดการและรวนไว้แล้ว แล้วก็จะมาหั่นเครื่องทำลาบนะจ๊ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง ลาบหมูยายไก่เฮ็ดแซ่บเด้อค่ะ แม่ค้าเก่านะคะ แม่ค้าเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดแซ่บๆ หอมแดง ใส่เยอะๆอร่อยดีนะ หอมแดงหอมแดง มากินลาบหมูนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มันแซ่บเด้อค่ะยายไก่เฮ็ดแซ่บแซ่บ สวัสดีนะคะพี่น้องจ๋า สวัสดีทุกคนค่ะ มาทำลาบหมูกับยายไก่นะจ๊ะ ลาบหมูอร่อยอร่อยจ้า ยายไก่ก็จะเตรียมทำลาบหมูนะคะ ยายไก่ตัดต่อคลิปไม่เป็นค่ะ ถ่ายยังไงก็ถ่ายอย่างนั้นแหละ ยังไม่ได้ไปหัดตัดต่อคลิปนะคะ ถ่ายไปยังไงก็ส่งไปอย่างนั้นแหละ ธรรมชาติธรรมชาติ หั่นหอม หั่นผักชีฝรั่ง หั่นผักชีไทย เตรียมจะทำลาบนะคะ ล้างสะอาดแล้วค่ะ ล้างสะอาดแล้ว ล้างสะอาดแล้วนะคะ ทำไม่ยากทำง่ายยายไก่แม่ค้าเก่านะคะ ทำลาบอร่อยค่ะ ทำลาบ ผักแก้มก็มีโหระพากะหล่ำปี แตงกวาจากแตงอ่อนอ่อนน่ากิน สวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง ล้างแล้วก็มาหั่น มะนาวก็มีทุกอย่างทำลาบมีทุกอย่างข้าวคั่วพริกป่นมีหมดแล้วค่ะ มีทุกอย่างนะคะ กะหล่ำยายไก่ก็มีค่ะกะหล่ำ กะหล่ำกะหล่ำ แช่น้ำไว้ อร่อยนะคะกะหล่ำจิ้มลาบ แซ่บหลายนะคะแซ่บหลาย กะหล่ำแตงกวามีหมดแล้ว โหระพาก็มีนะคะโหระพายายไก่ สวยๆ ผักเหลือก็จะไว้แก้มค่ะผักเหลือก็จะไว้แก้มนะคะ ทำลาบค่ะทำลาบ ล้างผักให้สะอาดนะจ๊ะ เอาไว้จิ้มลาบจ้ะ มะนาวก็มีแล้ว ทิ้งไป เอาไว้จิ้มลาบนะคะผัก ไม่มีสะระแหน่ละอย่างเดียวพี่น้องจ๋า สะระแหน่ไม่มี มะนาวก็มีนี่มะนาว มะนาวก็พอจะเปรี้ยวอยู่มั้งสี่ลูก มีดอยู่ไหนเอ่ย หั่นมะนาวสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวทำลาบ เวลานั้นมันสะดวกดี มันง่ายดี หั่นไว้ เวลานั้นก็ทำลาบง่ายๆ หมูก็ยายไก่ก็รวนไปแล้วค่ะ น่ากิน น่ากิน ข้าวคั่วก็มี พริกป่นก็มี มีทุกอย่าง ทำลาบหมูอร่อยๆ นะคะ ล้างมือก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาทำลาบหมูกันค่ะ มาเฮ็ดลาบหมูกันค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บเด้อค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ